สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ สองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูง่ายๆนะคะ ผัดวุ้นเส้นกัน นะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เนี่ย มีตัวมีเนี่ยวุ้นเส้น วุ้นเส้นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่ให้ดีเดี๋ยวนี้ หายากแล้วไอ้กาเกษตรอร่อยวุ้นเส้นนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วนะตลาดที่ภูเก็ตนี่หายาก ได้ต้นไผ่มานะ แต่ยี่ห้อนั้นที่บ้านจี้เพ็กกินกันประจำเลยกาเกษตรนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีเลย นี่วุ้นเส้น แล้วก็นี่เอาผักกาดขาวก็ได้ ถ้าไม่ผักกาดขาวก็กะหล่ำปีก็ได้นะสองอย่างผักเนี้ยแล้วก็แครอท หมูสับนิดนึง กระเทียมสับ ต้นหอม มีผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายไข่ไก่ แล้วก็ไอ้ซอสฝาเขียวอยู่ที่ครัวร้อนแล้วมีซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอยนะแค่นั้นละ ไม่มีอะไรมาก อ้าว ตามไปที่ครัวร้อนมา เอาใส่น้ำมันหมูหน่อยนะ น้ำมันหมูยังอยู่นิดหนึ่งก่อนกินให้หมดเลย เขาให้มาวันนั้นยังไม่หมด ผัดกับข้าวอร่อยนะน้ำมันหมูเนี่ย แต่กระเทียม สับ ใส่หมูสับลงไปหน่อยนึง บางคนก็ไม่ใส่หมูใส่อะไรก็ใส่แต่ไข่อย่างเดียวก็ได้นะ แต่วันนี้ของจี้เพ็กพิเศษหน่อยเอาหมูสับ ใส่สักหน่อยมันจะอร่อยนะ หมูสับกับไข่อีก บางคนก็ใช้แต่ไข่อย่างเดียวก็ได้นะวุ้นเส้นเนี่ย ถ้าเขาไม่กินหมูถ้าทำหมูให้ดีทำเป็นหมูสับมันจะเข้ากับเส้นดีเวลาผัดแล้ว เทไข่ลงไป
เส้นนี้เราแช่น้ำมาแล้ว
แช่ไว้แล้วแช่ อย่าแช่นานเกินไปนะแช่ประมาณสัก15 นาทีได้วุ้นเส้นเนี่ยแช่ ให้พอนิ่มพอนะถ้าแช่นานเกินไปเดี๋ยวมันจะเปื่อย ให้พอมันนิ่มพอเส้นมันนิ่มพอ ใส่วุ้นเส้น แล้วก็เราใส่นี่เลยนะ ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวแล้วก็อันนี้น้ำมันหอย ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปหน่อย น้ำตาลทราย ทีนี้เราเตรียมใส่ผักแล้ว ผักกาดขาววันนี้ บางคนก็ใส่หอมใหญ่ก็ได้นะแต่ว่านึกว่าหลายอย่างเลย มันเยอะแล้วไม่เอาแล้ว เลยตัดหอมใหญ่ออก ที่เราได้ผัดลงไปรวมกับผักเลยนะกันย้ายวุ้นเส้นมัน ถ้าผัดแต่มันนะมันจะเข้าไปเกาะกันเป็นเกลียวเลยวุ้นเส้น ถ้าเอาผักลงไปรวมผัดพร้อมๆกันอย่างนี้นะวุ้นเส้นจะไม่มันจะได้กระจาย เคล็ดลับ วุ้นเส้นมันจะได้ไม่ไปกอดอยู่ ความเค็มอะไรได้แล้ว ทีนี้เตรียมต้นหอมใส่เลย ใส่เยอะๆหน่อยต้นหอม มันไม่ค่อยดำนะอากาศดำไปหน่อยนึงนะ ไม่ว่าเติมซีอิ๊วดำหน่อยนึง เพิ่มสีสันมัน เพิ่มสีจันแสงไปหน่อยหนึ่งให้มันสีสวย เห็นไหม สีมันมาเลย เมื่อกี้มันยังขาวอยู่ คั่ววุ้นเส้น ต้องแห้งๆๆจะอร่อย อย่าให้มันแฉะ ผักก็ต้องให้สุกนะผักก็ใส่พร้อมวุ้นเส้นเลย ผักไม่สุกกินไม่ได้ไม่อร่อยถ้ามันสุก มันจะเหม็นเขียวถ้าไม่สุก ถ้าอย่างนี้นะรับรองเห็นไหมกระจายเนี่ย
มันมีผักกั้นอยู่
มันมีผักใน น้ำมันอยู่เห็นไหมสวยเลยสวยวิ่งเลยแหละการเคล็ดลับง่ายๆนะง่ายๆการผัดเนี่ย มีเคล็ดลับอยู่นิดเดียว รวมพร้อมผักเนี่ย มันออกมามันจะสวยเอาปิดแก๊สได้แล้วนี่ ต้องผัดให้แห้งเนี่ยจะอร่อยนะวุ้นเส้นนะ ทุกคนไม่อร่อย น่ากินมาก เส้นต้องเป็นอย่างนี้นะ สวยน่ากินมาก ไป
กะปิน้ำพริกอย่างดี ทำน้ำพริกได้ แกงได้ ผัดได้ หอมอร่อยทุกรูปแบบ พริกแกงก็มีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงผัดเผ็ด แกงคั่วกลิ้ง แกงมัสมั่น แกงไตปลา แกงปู เครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบ กุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรส เต้าซี่ เส้นหมี่ฮกเกี้ยน หมี่หุ้น หมี่ซัว น้ำชุบคั่ว ไตปลาแห้ง เคยเจี้ยน อร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีน หรือเหยาะลงบนข้าว หรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ชิมแล้วค่ะ กินเยอะๆหน่อยวันนี้ผัดเยอะ กินแทนข้าวได้เลยนะคะวุ้นเส้น2 ห่อก็เยอะแล้วนี่2 ห่อใหญ่ๆ เอาชิม เยี่ยมจริงๆ เส้นเหนียวหนึบเลย อร่อยมากเลยมั้ง อร่อยมาก ถ้าเราไม่กินหมูเรามีไก่ก็ได้สับๆไปหน่อยนึง บางคนก็ผัดแต่ได้ไข่อย่างเดียวแต่ถ้าจะให้อร่อยจะให้มันนัวนะเวลากินแล้วมันจะหอม หมูสับหรือไก่สับก็ได้ใส่ไปสักนิดนึง นะทำให้ชวนกิน เราใส่ฝาเขียวก็จริงนะแต่สีมันยังไม่ให้ ต้องหยดซีอิ๊วดำจันแสงไปหน่อยนึงอ่ะสีมันสวยเลยเหมือนเราแต่งหน้ามาสวยทันทีเลยงามเลย กินดีกินดี
เคล็ดลับง่ายๆนะ ถ้าเส้นติดก็ไม่อร่อยนะ
พอเราใส่เส้นปุ๊บเราก็เอาตัวปรุงรสใส่ไปในเส้นเสร็จหยดน้ำหน่อยนึงทีนี้ผักผึกอะไรก็ใส่ลงไปเลย คนที่มันเข้ากันได้ผักแล้วทีนี้เราผัด มันจะอร่อยถ้าให้วุ้นเส้นสุกก่อนใส่ผักนี่ทีนี้มันก็ วุ้นเส้นมันจะไปเกาะกันหมดเลยมันเป็นเกลียวอยู่มันจะไม่คายออกมารวมกับผักอย่างนี้ มันดูแต่วุ้นเส้นอยู่แต่วุ้นเส้นผักอยู่แต่ผักเป็นก้อนๆอยู่นะบางคนมาผัดมานี่คลิปง่ายๆทำง่ายกินก็อร่อยลงทุนก็น้อย คลิปง่ายๆนะคะวันนี้ทำตามได้นะคะเด็กๆตั้งวุ้นเส้น ไอ้นี่เราก็เมื่อกี้เราก็ ทอดเครื่องธรรมดาปกตินะ แล้วชอบเราอย่าลืมนะ ช่วยกัน จี้เพ็กขอฝากช่องด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วย แล้วก็สินค้าของคนหนุ่มก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะยังมีครบทุกอย่าง นะขอบคุณทั้งลูกค้าคนหนุ่มขอบคุณทั้ง FC ของจี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย